สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็มาถึงการทำนายของคนที่เกิดเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ แล้วก็การทำนายนี้เนี่ยจะมีผล ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเออตัวเองอยู่ราศีพิจิกหรือเปล่า เป็นคนเดือนพฤศจิกายนไหมสำหรับในสำหรับไพ่เนี้ยนะคะ อธิษฐานเอาไว้เนี่ยเป็นดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะคะ ดวงของคุณภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ในคลิปจะเป็นเรื่องของความรักล้วนๆเลยนะคะสำหรับเดือนกุมภาค่ะ เหตุการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย ไพ่ค่อนข้างดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ คนที่มีครอบครัว เราพูดถึงคนที่มีครอบครัวก่อนว่าหัวหน้าครอบครัวของคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ หัวหน้าครอบครัวเนี่ยดีเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นคนที่ ตอนนี้เนี่ยเขาคิดถึงเรื่องการลงทุน มีแรงใจที่จะทำการทำงาน ซึ่งแรงใจนั้นก็เกิดมาจากคู่ครองนั่นแหละ แต่ทีนี้เนี่ยบางทีอะไรหลายอย่างเขาก็คิดจนเครียดจนตันนะ เป็นหน้าที่ของคุณอะเป็นหน้าที่ของ ของ คนราศีพิจิกเองเนี่ยจะต้องเสริมกำลังใจนะ จะต้องเป็นผู้คิดที่ดี อย่างน้อยๆเนี่ยยังหาทางออกของปัญหาได้ ได้ไม่เจอได้ไม่ดีนะ แต่ก็ต้องเสริมกำลังใจไปก่อน ให้เขาหรือเธอเนี่ย ที่เป็นคู่ของคุณน่ะรู้สึกว่ามีแรงผลักดันที่จะเดินต่อไปข้างหน้า รู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยังมีมิตรภาพดีๆเนี่ยคอยหนุนเขาคอยพยุงเป็นลมใต้ปีกเขาอยู่เรื่อยๆเนืองๆนะคะ เขาจึงจะฝ่าฟันไปได้เรื่อยๆ อย่างไรก็ดีเนี่ยไอตอนที่เขาคิดมากในตอนนี้ ถ้าเขาหรือเธอคิดมากในตอนนี้เนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือบางคนเกี่ยวกับกังวลเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ เอ่อกลัวว่าไอ้ที่สะสมเพิ่มพูนกันมาเนี่ยมันจะ ไม่งอกเงยไม่รู้จะทำยังไงดีให้มันแบบรู้สึกมั่นคงขึ้นข้างในจิตใจนะ ตัวคุณเองเนี่ยก็ต้องเป็นคนการันตีความมั่นคงให้เขาน่ะเออเติมความหวานให้กันนะคะแล้วก็จัดการเขาเรียกว่าจัดการธุระเรื่องเล็กๆน้อยๆนะอย่าปล่อยปละละเลย สิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะในชีวิตประจำวันอ่ะมันทำให้รู้ว่าเรายังดูแลใส่ใจกันอยู่นะคะ ทีนี้พอ The Hermit ขึ้นเนี่ย Hermit เนี่ยมันเป็นไพ่ฤาษี หลายคู่เนี่ยควรจะต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ยไปเพื่อ เข้าวัดวาทำบุญร่วมกันนะคะ ก็ ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์น่ะไปแล้วเนี่ยยิ่งถ้าใครถ้าใครสักคนเนี่ยไปแล้วตั้งใจสวดมนต์ทำสมาธิดีๆเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมือนกันนะที่สิ่งต่างๆที่มันยังมืดมนมันยังมองไม่เห็นหนทางอ่ะก็จะสว่างกระจ่างใสเนาะไปด้วยด้วยการแสวงหาปัญญาบางทีเนี่ย ตัวคุณเองอ่ะอาจจะ ต้องการที่จะ ต้องการที่จะปลีกวิเวกอ่ะต้องการอยู่สงบสงบอ่ะต้องการที่จะอยู่คนเดียวนะคะ ดูในหน้าไพ่เนี่ยจะหน้าไพ่เนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันก็คือ ก้มลงมามองดู ก้มลงมามองดูหยุดพักหยุดหยุดทบทวนบางคนเนี่ยทบทวนเกี่ยวกับไอ้เรื่อง เรื่องความสัมพันธ์เรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะในคนราศีพิจิกเองเรื่อง อ่าคู่ครองเรื่องความรักทุกๆเรื่องในชีวิตอะพอทบทวนไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเออ หาทางออกเจอแนะนำว่าให้มองที่มุมดีๆของชีวิตนะเพราะว่ามันยังเหลืออยู่อีกเยอะจริงๆแล้วคุณเป็นคนคิดมากอะเครียดมากไปเองด้วยการแบบ เขาเรียก safe zone อะอยากจะ ปกป้องคุ้มครองป้องกันอะไรที่มันมีอยู่เนี่ยไม่ให้มันสูญสลายหายไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ เป็นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้อง อาจจะต้องมาเรียนรู้ เขาเรียกว่าอยู่กับตัวเองให้เยอะขึ้น เพื่อที่ว่าจะได้ปล่อยวาง จาก การผูกมัดอะจากการจุกจิกจู้จี้อะไรกับคู่ครองอะนะคะอย่าไปคาดหวังอะไรกับคู่ครองมากโดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองถ้ามีก็แบ่งปันกันแชร์กันแชร์สารทุกข์สุขดิบกันระหว่างคุณกับคู่นะแชร์กันทุกๆเรื่องอะทั้งในเรื่องของปัญญาแล้วก็ในเรื่องของ ความช่วยเหลือนะคะเป็นเดือนที่ต้องพยุงกันไปทั้งสองคนอ่าเราพูดถึงเรื่องของเรื่องราวของคนมีคู่มาเยอะแล้วเรามาพูดถึงเรื่องคนโสดบ้างสำหรับคนโสดนะแน่นอนว่าไพ่ Hermit ขึ้นน่ะ ยังโสดต่อไป ใครที่โสดอยู่จะจะยังโสดต่อไปแต่ถามว่ามีถ้วยขึ้นไหมมีเด็กถือถ้วยขึ้น อาจจะได้คนโสดหลายๆคนอาจจะได้พบกับ คนที่อ่อนวัยกว่า นำความรักมาให้นะคะหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปเจอแม่ม่ายหรือพ่อม่ายที่มีลูกติดแบบน่ารักน่าชังอ่ะแล้วคุณก็ คุณกับเขาอ่ะคุณกับบ้านของเขาหรือเธอเนี่ยจะเชื่อมความสัมพันธ์ได้ด้วยเด็กๆอ่ ถามว่ามีอุปสรรคอยู่ไหม ก็ยังมีอุปสรรคในเรื่องของความรัก คือคุณได้รับการยอมรับที่ดีละสำหรับคนที่เป็นถ้ามีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามานะ เข้ามาติดเข้ามาพัวพันเอออย่างนี้เป็นโอกาสที่ดีนะแต่ว่าก็ต้องดูต่อไปอีกว่าในระบบความสัมพันธ์นะในความรักอ่ะ คุณพร้อมไหมที่จะลงไปแชร์ทุกสุข คุณพร้อมไหมที่จะเข้าไปดูแลเขา ซึ่งเวลาที่คุณเข้าไปเนี่ย คุณไม่ได้ดูแลแค่เขาคนเดียว คุณต้องดูแลแบบเป็นแพ็คนะ เป็นครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ มีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาชอบนะ แต่ทีนี้ถ้าหากไม่ใช่เกณฑ์นี้ ยังไม่ใช่ ยังเรียกว่ายังเป็นไปไม่ได้อะยังอีกนานนะนะ กว่าที่จะได้เจอคู่แท้หรือรักแท้นะ แต่โดยรวมๆแล้วคนที่เป็นผู้หญิง นะคะเจ้าของดวงชะตาเพศหญิงนะ จะเจอกับผู้ชายที่ขยันขันแข็ง นะ ขยันขันแข็งในเรื่องของการหาเงินหาทองนะพ่อเราผู้ใหญ่ยอมรับนับถือด้วย ดีไม่ดีเนี่ยจะได้ พบกับคนถูกใจที่มีบุคลิกลักษณะบางอย่างคล้ายๆพ่อเรา เออคล้ายพ่อเราบางมุม เช่นอาจจะปากจัดเหมือนกัน อาจจะทำงานเก่งเหมือนกัน ดื้อดึงแล้วก็ไม่ฟังใครเหมือนกันอะไรแบบนี้ ผู้หญิงเนี่ยจะแบบมักจะต้องไปตกกลุ่มรักกับผู้ชายที่คล้ายๆพ่อนะคะ เหมือนพ่ออะไรแบบนี้เป็นต้น ไม่ว่ารูปแบบความรักของคุณเนี่ย คุณจะเป็น คนโสดหรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือกำลังมีความรักเนี่ย สุดท้าย บั้นปลายสุดท้ายเลยเนี่ย เราจะเห็นว่า มันมีอุปสรรคเกิดขึ้น เป็นอุปสรรคน้อยๆ ไพ่หนึ่งดาบนี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดละของดาบนะคะ เป็น เป็นเรื่องที่คุณจะต้องมีเครื่องมือในการจัดการฝ่าฟันไปนะ มีการคิดการวางแผนอะไรให้ดีนะคะ แล้วสุดท้ายจะได้ร่วมแชร์ทุกสุขกัน ไม่ใช่แต่เพียง ไม่ใช่แต่เพียงคนสองคนที่แบบรู้สึกว่ามาถูกใจกันต้องชะตากันโหนี่แหละเนื้อคู่บุพเพสันนิวาสไม่ใช่แค่นั้น พอเวลาคุณลงไปยุ่งกับความรักแล้ว คุณจะต้องลงไปยุ่งกับครอบครัวเขาด้วยนะคะ ในไพ่เนี่ยมีบุคคลขึ้นมาเยอะ เขาเรียกมากคนมากความนะ แต่ถามว่าแล้วจัดการให้ ทั้งหมดทั้งมวลโอเคได้ไหม ได้สิ เพราะว่าไพ่ไม้เท้าดี คือเขาเรียกไพ่ไม้เท้าดี แล้วมีไพ่ฤาษีขึ้นอีกด้วยข้างๆนะคะ คุณจัดการได้เพียงแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า อยากสวีทบ้าง มันก็จะไม่ได้ดังใจนะคะ อาจจะเป็น บางทีเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายหลายคนมากคนมากความจนคุณไม่ได้รู้สึกถึงไอ้เรื่องว่าความต้องการการสวีทของคุณอ่ะมันอาจจะหมดไปเลยก็ได้แล้วปลีกออกมาอยู่ เงียบๆอยู่ลำพังขอเวลาอยู่ลำพังชาร์จแบตสักพักแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอะไรทำนองนั้นไปเลยนะคะเอาล่ะไม่เป็นไรก็รักเขาก็ต้องรักครอบครัวเขานะคะ Love me love my dog นะรักไปจนถึงหมาถึงแมวเขาด้วยอะไรแบบนั้นนะคะอย่างไรก็ตาม การดูแลการช่วยเหลือเนี้ยเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า เวลาไม่มีเงินนะมันก็ดูแลใครลำบากนิดหนึ่งเงินเป็นปัจจัยสำคัญเนาะซึ่งคุณก็หาเงินหาทองเพื่อดูแลความรักดูแลครอบครัวคุณเองดูแลครอบครัวคนรักได้อยู่เอาตัวรอดได้และสิ่งนี้แหละมันจะสร้างความเข้มแข็งให้คุณให้คุณเป็นที่ยอมรับกับใครๆนะคะมียอมรับว่าคุณมีความสามารถพอที่จะ ดูแลเอื้อเฟื้อคนอื่นๆได้แล้วก็ อย่าโฟกัสไปถึงเรื่องเงินอย่างเดียวเนาะที่ที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าเงินมันสำคัญแต่ว่า จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากใจนั่นแหละใจที่อยากจะดูแลใจที่อยากจะปกป้องให้ทุกๆคนรอบๆตัวเราเนี่ยมีความสุขมีความสบายใจนะคะซึ่งในสุดท้ายแล้วคุณจะทำได้คุณจะทำให้คนที่คุณรักได้ ให้อยู่สบายได้ทุกๆคนเลยนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะคะอันนี้ก็เป็นดวงของคนราศีพิจิกนะคะความรักไม่ขี้เหร่นักนะคะดีทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ